แทบไม่น่าเชื่อว่าปลาส้มฟัก1 กิโล จะได้ราคาถูกขนาดนี้ครับ โอ้โห นี่ครับ เนื้อแน่นๆ เนื้อแน่นๆครับ เด้งดึงๆ สามารถกินกับกระเทียมครับสดๆ นี่แหละครับ กินได้เป็นอาทิตย์ครับ1 กิโล ปลาส้มฟักลพบุรี แน่นๆเลยครับ โอ้โห สุดๆครับ นี่ เชิญกินวันละนิดวันละหน่อย กระเทียมครับสดๆ ไม่ว่าจะเป็นเอาไปทอดเอาไปย่าง หรือกินสดๆแบบ เป็นกับแกล้มก็เหมาะครับ สำหรับสายที่ชอบสำหรับใครที่ชื่นชอบการกินปลาส้มครับหนึ่งข้อดีคือไม่มีก้างไม่คาวครับ แล้วก็เปรี้ยวกำลังดีว้า ว้านี่ครับ รีบกดเดี๋ยวหมดปลาส้มฟักลพบุรี1 กิโลราคาถูกๆครับ